นาทีก็บ่มีพี่น้อง นาทีก็เสีย คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละจ้า ช่วงนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิถ่ายหยังเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายแปลงผักแปลงแตงเฮานี่ละจ้า ผักบัวพี่น้อง เก็บยอนออก ช่วงนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิถ่ายหยังเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายแปลงผักแปลงแตงเฮานี่ละจ้า พี่น้อง โตวันโตคืน ดอกสวยงามพี่น้อง สวัสดีและทักทายเด้อ หายอดวิวบ่ได้ เฮาก็หายอดแตงยอดถั่วนี่ แตงพี่น้อง แตงกำลังออกดอกจ้า หายอดวิวบ่ได้ เฮาก็หายอดแตงยอดถั่วนี่ ผักบัวพี่น้อง เก็บยอนออก เวลาก็มาสวนทุกมื้อพี่น้อง มาดูแลแปลงผัก หายอดวิวบ่ได้ เฮาก็หายอดแตงยอดถั่วนี่ กำลังออก ใหญ่ไวพี่น้อง เวลาสิเก็บไปหมกกบก่อนจ้ะ ผักชีนี่แหละเนาะจ้ะเนาะ หาง่ายพี่น้อง ยอดผักชี ชีลาว หายอดวิวบ่ได้ เฮาก็หายอดแตงยอดถั่วนี่ หายอดวิวบ่พ้อ หายอด กำลังเป็นหน่วยพี่น้อง เนาะจ้ะเนาะ ผักบัวพี่น้อง เก็บยอนออก ไว้ ปลูกโดยที่บ่ได้ฉีดหว่านฉีดยาพี่น้อง ผักชีลาว เก็บใส่หมกกบพี่น้อง ซอยเบิ่งแหน่เด้อพี่น้อง ซอยเบิ่งแหน่เด้อ ซอยกดไลค์กดคอมเมนต์ให้แม่ลาแหน่ กำลังออกดอกออกหน่วยพี่น้อง พี่น้อง โตวันโตคืน เด้อพี่น้องสุผู้สุคน ดอกสวยงามพี่น้อง สวัสดีและทักทายเด้อพี่น้อง โตวันโตคืน พี่น้อง โตวันโตคืน ผักชีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เนี่ยผักชีลาว ผักชีจีนเนาะจ้ะเนาะ ซอยเบิ่งแหน่เด้อพี่น้อง ซอยเบิ่งแหน่เด้อ ซอยกดไลค์กดคอมเมนต์ให้แม่ลาแหน่ ช่วงนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิถ่ายหยังเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายแปลงผักแปลงแตงเฮานี่ล่ะจ้ะ กำลังออกดอกออกหน่วยพี่น้อง ใหญ่ไวพี่น้อง แม่ลาสิเก็บไปหมกกบก่อนจ้ะ บ่พ้อพี่น้อง แม่ลาหายอดวิวบ่เห็นพี่น้อง หายอดผัก กำลังออก กำลังออกดอกออกหน่วยพี่น้อง หายอดวิว กำลังออกดอกออกหน่วยพี่น้อง แตงพี่น้อง แตงกำลังออกดอกจ้า ผักชีนี่แหละเนาะจ้ะเนาะ หาง่ายพี่น้อง ยอดผักชี ชีลาว ดอกสวยงามพี่น้อง สวัสดีและทักทาย ดอกสวยงามพี่น้อง สวัสดีและทักทายเด้อ หายอดวิวบ่พ้อ หายอด พี่น้อง โตวันโตคืน ซอยเบิ่งแหน่เด้อพี่น้อง ซอยเบิ่งแหน่เด้อ ซอยกดไลค์กดคอมเมนต์ให้แม่ลาแหน่ นาทีก็บ่มีพี่น้อง นาทีก็เสีย คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละจ้า บ่พ้อพี่น้อง แม่ลาหายอดวิวบ่เห็นพี่น้อง หายอดผัก กำลังเป็นหน่วยพี่น้อง ใหญ่ไวพี่น้อง แม่ลาสิเก็บไปหมกกบก่อนจ้ะ กำลังออกดอกออกหน่วยพี่น้อง พี่น้อง โตวันโตคืน กำลังเป็นหน่วยพี่น้อง ผักชีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ยอดผักชีลาว ผักชีจีน เก็บใส่หมกกบพี่น้อง ผักชีนี่แหละเนาะจ้ะเนาะ หาง่ายพี่น้อง ยอดผักชี ชีลาว แตงพี่น้อง แตงกำลังออกดอกจ้า หายอดวิวบ่ได้ เฮาก็หายอดแตงยอดถั่วนี่ ดอกสวยงามพี่น้อง สวัสดีและทักทายเด้อ